ตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านนะครับ ค่อนข้างคับแคบ นะครับ เมื่อเช้าผมมารับตอนนี้ คนขับขับเองแล้วนะครับ ช้าๆควบคุมจังหวะ ไหลเรื่อยๆ ไม่ออกนอกเลนตัวเอง ฟังเสียงแล้วก็ดูตามไปนะครับ ท่านจะนึกภาพเอาแล้วกันว่าอย่าออกนอกเลนตัวเองเวลาเราเลี้ยวนะครับ ควบคุมรถให้ได้ ดูตามข้างหลังดูตามข้างหน้านะครับ เก็บรายละเอียดนะครับ จะได้ไม่ลืม ข้างหน้าก็จะเป็นถนนใหญ่แล้ว ถ้าเราจะเข้าเมืองเราจะไปทางไหน
ไปทางซ้าย
โอเค ช้าๆช้าๆ ตรงไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันจะออกได้เอง เดี๋ยวเขาจะหลบให้เราเอง
ได้เนาะ
แมน แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆ อย่าหมุนเร็วเกินไปเด้อ อย่างที่เคยบอกไว้ มีใช้มีคืน อันนี้สถานการณ์คือกำลังก่อสร้างนะครับ เราต้องหลบมาทางที่เป็นไปได้นะครับ อันนี้เขาเริ่มลุ้นกันทั้งประเทศนะครับ อยู่กับเบรกเด้อ เดี๋ยว
ค่ะ
มีปัญหาได้ ควบคุมพวงมาลัยให้มันไปได้เรื่อยๆ มั่นใจตัวเองครับ มั่นใจตัวเอง
อุ้ยมันไปไม่ได้เพราะว่าเขา
ไป ได้มั้ง
ไม่เพราะเขาทำร่องเห็นร่องไหมน่ะ
เหรอ
ค่ะร่อง
แม่นบอก เดี๋ยวดูให้
เราต้องถอยกลับแล้วล่ะ
ค่อยๆไปเราเรื่อยๆช้าๆไป มันลงได้มันต้องเฉียงลงฝั่งหนึ่งก่อน หมุนมาทางซ้ายเนี่ยหมุนมาทางซ้ายทางซ้าย
เนาะ
ทางซ้าย โอเคเรื่อยๆเอียงลงอะครับเฉียงลง
อ๋อค่ะ อ๋ออันนี้ก็มาขับมอไซค์อย่างนี้นี่
บ่เป็นหยังไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันลบเองครับ เราดูของเราไปอันนี้เราไม่เห็นอะไรอยู่แล้วมันเป็นการกะครับ เราเห็นอยู่ข้างหน้าว่ามันประมาณไหนอยู่แล้ว ไปเรื่อยๆเฉียงทางซ้ายด้วยเฉียงทางซ้ายล้อซ้ายก่อน ปล่อยเรื่อยๆมือใหม่ครับมือใหม่ต้องระวังทุกช็อต โอเคดีครับ ดูครับคืนพวงมาลัยด้วย ดูข้างหน้าไปทีเนี้ยเร่งคันเร่งขึ้น ดีครับดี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 มาก เก็บไฟแล้วไปต่อครับ เก็บไฟเราแล้วก็ไปต่อ มั่นใจตัวเองครับทีนี้ก็อาดลาดตัวไปนี่ครับ เมื่อเช้าผมมาเส้นนี้แหละเมื่อเช้า
เอาเส้นนี้เหรอ
แมน
เอาก็มาถูกอะ
แมนบ่
จากขอนแก่นแต่
แมน
อันนี้มันไปต้องตรงไปแล้วไปทางขวา ตรงจนถึง แยกใหญ่อะ
ถนนกำลังแก้ไขนิดหน่อย เล็งข้างหน้าไปเรื่อยๆ ดูเฉยๆดูผ่านๆข้างหลัง เราก็ระวังหน้าให้ดี รถมันเป็นทางสวนเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีสติในการขับรถ อย่าเกรงเกินเหตุ ปล่อยวางตัวเองหลังพิงเบาะอย่าตั้งใจ เอาเอ็นไปข้างหน้าอะไรยังไงไม่ได้ครับต้องมั่นใจว่าเราจะต้องยังไง อันนี้ก็เห็นเฉพาะในห้องโดยสารนะครับก็ไม่เห็นข้างนอกก็มีอาจจะมีบางช็อตที่ถ่ายไปนะครับเพราะว่า จะได้รู้ว่านี่คือถนนใหญ่นะครับเมื่อกี้ถนนหมู่บ้านนะครับ เราจะฝึกตามทักษะของผู้เรียนนะครับแล้วก็ อาการด้วยว่าไหวหรือเปล่ายังไงนะครับยังชิวๆอยู่นะครับยังไม่ได้สอนอะไรยากกว่านี้นะครับ เพราะว่ารายละเอียดมันมีอยู่นะครับผม ถ้าจะมีปัญหาอะไรอยู่ข้างหน้าให้เราใช้เบรกไม่ใช่ใช้พวงมาลัยนะ ให้เบรกลงไปก่อนเด้อเข้าใจป่ะครับ
อ่า
ทางตรงก็ไม่ค่อยได้อะไรมากนะครับถ้าผู้เรียนเก่งอย่างเดียวนะครับ <laughs> เคยมีคนมาเล่าให้ฟังว่าขับแต่ทางตรงอย่างเดียวเลี้ยวไม่ได้นะครับมันเลี้ยวไม่ได้เพราะว่าพื้นฐานการเลี้ยวไม่มีเลยนะครับ จะให้ครูมาเบรกช่วยหรือจะให้ครูไปหมุนพวงมาลัยช่วยนะครับเราจะไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ถึงท้ายที่สุดแล้วเรียนไปแล้วคุณก็จะขับรถไม่ได้นะครับ พิจารณาดูนะครับถ้าจะดูคลิปไหนแล้วนะครับ ถ้าชอบใจคลิปที่ผมสอนนะครับก็กดโทรหาที่เบอร์ 0883350072 ได้เลยนะครับ หรืออยากติดตามนะครับก็ กดเข้าไปที่ YouTube นะครับพิมพ์คำว่ามมส.สอนขับรถแล้วก็กดติดตามนะครับ ลองหาวิธีดูนะครับใครที่เพิ่งเล่นนะครับก็ลองหาวิธีดู